ทิดสมปอง เคลื่อนไหวล่าสุดหลัง บุ๋มปนัดดา แฉความลับแอบแชทหากลางดึก จากกรณี ทิดสมปอง ได้ออกมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์และได้พูดคุยถึงเรื่องความรักที่ทำเอาทางด้าน ทิดสมปองโดนแฉแอบชอบบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีแถมเซอร์ไพรส์ด้วยการให้บุ๋มปนัดดา วิดีโอคอลเข้ามาในรายการที่ทำเอาเจ้าตัวถึงกับเขินหนักมาก โดยทิดสมปองได้สารภาพว่าแอบชอบบุ๋มปนัดดา มานานกว่าสิบปีแล้ว ต่อมาทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่นทั้งมองว่าไม่เหมาะสมที่ทิดสมปองจะแอบชอบสีกาตั้งแต่อยู่ในผ้าเหลือง อาทิหมดศรัทธาหลุดออกมาแต่ละอย่าง เอบรักขณะเป็นพระนี่นะกิเลส จุด เต็มแน่นในหัว หมดคำบรรยาย คิดแบบนี้ตั้งแต่ห่มผ้าเหลืองเหรอคะ คนเคยอยู่ในผ้าเหลืองเป็นต้น รวมถึงทางด้านบุ๋มปนัดดาได้แฉความลับย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วว่าสมัยที่ตนเองยังคบกับ คุณพี่โน้ตทางด้านทิดสมปองเคยส่งข้อความมาหากลางดึกประมาณ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ นาทีว่า take care นะ ซึ่งตัวเรารู้สึกสยองมากเลยตอบกลับไปว่าไม่ต้องมา take care ดูแลตัวเองให้ดีก่อน เพื่อที่จะชัดเจนในขอบเขตของเรา ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่เราพูดเรื่องนี้ออกสื่อ ล่าสุดทิดสมปองโพสต์ผ่านเพจแม่ปองระบุว่านับจากนี้ขอสำรวมระวังเรื่องสุภาพสตรี อย่างเคร่งครัดตามคำแนะนำของลูกเพจทุกท่านแม่ปองคนเดิมเพิ่มเติมคือเป็นเด็กดี